สำหรับอีกคำถามนะคะที่พบบ่อยคือไม่ค่อยมีเวลาประคบเย็นจะเป็นอะไรไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมอฐานิยานะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งเสริมสร้างใบหน้านะคะ ประจำ Lenista Clinic นะคะ การประคบเย็นเนี่ยค่ะ มีประโยชน์อย่างมากเลย ถ้าเป็นไปได้หมอแนะนำว่าควรจะแบ่งเวลามาประคบเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าการประคบเย็นเนี่ยค่ะ ก็คือมีประโยชน์จริงๆ หนึ่ง คือมันช่วยป้องกันไม่ให้คนไข้ปวดมากได้นะคะ สอง คือช่วยลดอาการบวมช้ำหลังผ่าตัด สาม คือช่วยลดเลือดออกในแผลหลังผ่าตัดนะคะ เพราะว่ามันทำให้เส้นเลือดหดตัวนะคะ เพราะฉะนั้นการประคบเย็นเนี่ยค่ะ คนไข้ก็สามารถประคบบริเวณหน้าผาก ประคบบริเวณข้างแก้มและบนตานะคะ หลังจากผ่าตัดในช่วง สาม วันแรกนะคะ หลังจากนั้นคนไข้สามารถเปลี่ยนเป็นประคบอุ่นในช่วงหลัง คือสามารถทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ลดการบวม แล้วก็ทำให้เลือดที่มันออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ละลายถูกดูดซึมกลับไปนะคะ เพราะฉะนั้นการบวมก็จะหายไวขึ้นค่ะ ลักษณะวิธีการประคบอุ่นเนี่ยก็คล้ายๆกับวิธีการประคบเย็นเลย คือวางบนหน้าผาก วางบนข้างแก้ม แต่ที่สำคัญนะคะ หมอแนะนำว่าทั้งการประคบเย็นและการประคบอุ่น เปลี่ยนตำแหน่งเป็นระยะระยะ อย่าวางแช่ในตำแหน่งหนึ่งนานเกินไป เพราะว่าสามารถนำมาซึ่งปัญหาต่างๆได้มากเลยค่ะ ใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือถามมาทางหน้าเพจของ Lenista Clinic นะคะ สำหรับคลิปนี้หมอก็มาตอบคำถามให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ